สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแม่แม่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับแม่แม่ วันนี้เราก็จะนำน้องโพเงินนะครับ ผมเข้าร่มนะครับ ผม มาดูครับ เมื่อวานนะครับ ผม ลูกชายแม่แม่นะครับ ผม ได้หลุดนะครับ ผมหลุดโซ่นะครับแม่แม่เข้าไปเดินในกลางหมู่บ้านเลยนะครับ แม่แม่ครับ เพราะว่าให้หลานเป็นคนผูกนะครับเนาะ ให้หลานเป็นคนผูก วันนี้นะครับ ผมพ่อควรเลยต้อง ขัน ทำดีๆนะครับ ผมจะใส่ปลอกด้วยนะครับ ผมเพราะว่า น้องขาดไปก็กลัวขัดหลุดอีกนะครับ วันนี้ ดูครับน้องของเรา วันนี้ก็ พวงมาลัยที่พ่อควรถือนี้อยู่นี้นะครับแม่ๆก็เป็นพวงมาลัยที่ศาลปู่อุดมนะครับ ผมที่เราไปเส้นประกำนะครับ ผมเส้นไหว้ท่านนะครับ ผมท่านก็ให้ ได้มา แต่พ่อควรยังไม่ได้ใส่น้องนะครับ ปกติก็จะใส่ทุกปีนะครับแม่ๆครับผม เพราะว่าเรียกขวัญน้องกลับบ้านนะครับเนาะ ดูครับ วันนี้น้องของเราก็ ขอบพระคุณแม่ๆนะครับ ผมเมื่อคืนนะครับ ผมที่มาอุดหนุนผลไม้ สมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องนะครับ ผมพ่อควรก็ ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ผมที่มาเป็นสะพานบุญให้น้อง จะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับเนาะ วันนี้พ่อควรจะจับเองนะครับสามเดือนแล้วพ่อควรยังไม่ได้จับนะแม่ๆครับผม เดี๋ยวต้องสั่งก่อนนะครับ ผมสั่งได้ไหมเนาะเนาะครับผม ดูครับ เอา โอ้กลัวพ่อควรนะครับแม่ๆครับผม ดูครับเดินหนีนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรไม่ให้กินเดี๋ยว วันนี้ก็ไม่ให้หลานจับนะครับ ผมเพราะว่ากลัวหลุดกลัวขาดอีกนะครับผม เดี๋ยวเราจะสอนไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็จะสอนไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะเก่งนะครับผม เมื่อวาน หลุดยังไงครับควร หลุดโซ่หรือครับ
ครับ
โอ้ทีหลังต้องผูกอย่างระมัดระวังนะ ถ้า กลัว สวัสดีแม่แม่ก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับ ทีหลังต้องระมัดระวังในการผูกนะครับผม เพราะว่า ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะตกไกลแน่นะครับผม แต่ตอนนี้เป็นกลางวันนะเมื่อวานนะครับผม พ่อควรก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ ทีหลังต้องเฮ็ดอย่างระมัดระวัง ผูกก็ต้องเช็ดก่อน เช็ดก่อนออกนะครับผม เอา ทำอะไรต้องทำแบบ ให้ความปลอดภัยนะครับผม ก็จะสอนเนาะ สอนหลานไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะเป็น เมื่อวานนะครับพ่อควรก็ได้ไป ดูนะครับผมน้องก็เหยียบต้นมะนาวนะครับผม ต้นมะนาว เดินในกลางหมู่บ้านเนาะแม่แม่ดีนะเขาไม่ทำอะไรกับเด็กๆกับคนแก่นะครับผม เพราะว่าพ่อควรก็ไม่อยู่นะครับผม ถอย ถอย ครับ ดูครับแม่แม่พวงมาลัยนี้ก็จะเป็น พวงมาลัยหลวงปู่นะครับผมเราจะคล้องให้น้องนะครับ โอ้ย ให้น้องได้อยู่ดีมีแรงนะครับผมจะไม่ได้ดื้ออีกแล้วนะครับผม มา มาแป๊บมา นานๆพวกควรก็ได้จับนะแม่ๆครับผม เพราะว่า เราต้องเช็คก่อนวันนี้นะครับผม เช็คก่อน เอาพวงมาลัยมาให้ดิ พวงมาลัยก็ตกนะครับ เอา โอ้ย ทีนี้เราก็จะเอาน้องมาอาบน้ำนะแม่ มันใส่ข้างหน้าไหมพี่ พวงมาลัยนะครับผมเราก็จะใส่คล้องให้ น้องได้อยู่ดีมีแรงเป็นของหลวงปู่ท่านนะครับผม ทำมีแล้วทำมีแล้ว แล้วไปแก้โซ่ไหมมันจะเข้า เฮ้ย รู้สึกรู้สึกก็จะ อย่าอย่าอย่าไปไกลเลยมันแตกก่อน เฮ้ยมาโซ่เข้าไปเลยเฮ้ยพี่แก้ ดูครับพ่อควรที่ทำให้น้องหลุดนะครับผมวันนี้ เราจะสอนใหม่นะครับผม เพราะว่า มามาไปคนเดียวเร็วมามา ดู น้องก็กินน้ำ กับสายยางเลยนะครับแม่แม่ ดูครับ วันนี้เราก็จะเปลี่ยนหลักใหม่นะครับผม หลักที่น้องผูกนะครับผมหลุดทุกปีนะครับผมแม่แม่ แล้วก็เดินไปทางเก่าตลอดนะครับผมน้องไม่ไปมามามาบ้านตัวเองนะครับผมก็จะเดินเข้ากลางหมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับผมขาดทีไรน้อง เดินเข้ากลางหมู่บ้านตลอดเลยนะครับแม่แม่ ทำไมไม่มาบ้านตัวเองเนาะแม่แม่ บ้านตัวเองกล้วยก็เยอะ ก็ไม่ขาดขาดไปก็น่าจะมากินอ้อยตัวเองนะครับ แต่ขาด ไปแล้ววันนี้อยู่กลางบ้านเลยนะครับ ดีนะชาวบ้านเขา ไม่ไล่เขาก็ ปล่อยให้น้องกินรอควรมานะครับผม
เนี่ยนั่นตัวไหนก็พ่อกัน
อะไร
นั่น
พวงมาลัยของหลวงปู่ ดูครับวันนี้พ่อควรจะเช็คเองนะครับผมจับเองเช็คเองเลยนะครับ เพราะว่า
ลงไม่ ลงไม่
<laughs> กลัวขาดอีกหลุดอีกนะครับผมกลัวไปกินข้าวนาปังเขาเนาะแม่แม่ถ้าไป กินข้าวนาปังเขาเนี่ยโอ้ยพ่อควร ไม่รู้จะพูดยังไงนะดีนะน้องไม่ไปนะครับน้องเดินเข้ากลางหมู่บ้านนะครับผม คนแก่ก็วิ่งเข้าบ้านกันหมดนะครับผมแต่น้องไม่ทำอะไร นะครับผมน้องไม่ทำอะไรนะครับผมชาวบ้านว่า ก็เดินเหมือนช้างธรรมดาเนี่ยครับไม่มีการดุร้ายเลยนะครับแม่แม่ ขนาดพ่อควรไม่ได้อยู่นะครับแม่ เขาก็น่าจะชินกับการออกทัวร์นะครับก็จะเดินตามคอนจิตไปเรื่อยนะ พ่อควรคิดว่านะครับผม เพราะว่า พ่อควรนี้จะไม่ใส่ปลอกน้องนะครับจะใส่โซ่เส้นเส้นเดียวนะครับปล่อยให้น้องได้เดินนะครับผม ดูครับพ่อควรก็สั่งนอนนะครับผม สั่งนอนเพื่อจะล้างดินล้างโคลนออกให้นะครับผม วันนี้ได้พวงมาลัยหลวงปู่แล้วก็ขอให้อย่าดื้อนะ ดูครับ น้องคนเราก็ยืนอนให้พ่อควรล้างให้สะอาดนะครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับแม่ๆเด้อที่อุดหนุนเป็นสะพานบุญให้กับน้องจะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับผมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ พ่อควรก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม
โอ้โดลง
คลิปนี้ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนตอนค่ำนะแม่ๆอย่าลืมแวะมาให้กำลังใจทางช่องสีดอโพเงินได้นะครับท้ายคลิปนี้ พ่อควรก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ